สวัสดีอีกครั้งนะครับอ้าวนักเรียนครับวันนี้เราจะมาวาดกล่อง ลักษณะของกล่องตัวนี้นะครับอ่ามาดูมาดู กล่องก็จะมีสี่ด้านถูกไหมกล่องสี่เหลี่ยมมีสี่ด้านแล้วก็ด้านล่างอ่าด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นพื้นที่ปิดนะครับแต่ข้างบนจะเป็นพื้นที่เปิดอันนี้เราจะวาดส่วนของกล่องเราจะยังไม่พูดถึงฝากล่องเนาะกล่องก็จะมีความหนาของขอบนะครับแล้วก็ด้านล่างตัวนี้ก็จะมีความหนาเหมือนกันนะครับ เอ๊ะแล้วเราจะวาดได้ยังไงเนี่ย ทำไมด้านมันเยอะจังเลยนะครับ เราก็จะวาดฐานเริ่มจากฐานของกล่องก่อน ฐานของกล่องก็จะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับพอวาดฐานเสร็จแล้วเราก็จะวาดขอบแล้วก็จะดึงขอบขึ้นมา วิธีการจะเป็นยังไงเราไปทำไปพร้อมๆกันเลย ครูลบออกนะครับเดี๋ยวเราจะวาดฐานก่อนนะครับการวาดฐานเราก็จะต้องต้องใช้มุมมอง นะครับมุมมองที่เป็นจากด้านบนลงมาเป็น top view อ่ากล่องของเราก็จะมีฐานที่มีขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบเซนติเมตรเราก็จะใช้สี่เหลี่ยม นะครับวาดรูปสี่เหลี่ยม ห้าสิบ ห้าสิบ อ่าได้แล้วเรียบร้อย ย่อมานิดนึง เพื่อเห็นได้ชัด นะครับ คราวนี้ เราจะยังไม่ยกนะครับเพราะว่าเราจะต้องวาด วาดก้นของกล่องก่อนข้างล่างของกล่องเนี่ยก็จะต้องมีความหนาเราจะให้กล่องนี้มีความหนาสองเซนติเมตร เนาะ สองเซนติเมตรทั้งทั้งขอบที่เป็นด้านล่างแล้วก็ขอบที่เป็นด้านข้าง เราจะยกยก นะครับยก ด้านล่างของกล่องขึ้นมาสองเซนติเมตรเราจะไปปรับมุมมองก่อนนะครับไปที่มุมมองไป Camera แล้วก็ Standard View แล้วก็เลือกที่ ไอ เอส โอ จะยกความหนาขึ้นมา สองเซนนะยกขึ้นมานิดนึงแล้วก็พิมพ์เลขสองนะครับ สองเซนก็นิดเดียว เสร็จแล้วเรียบร้อย ต่อไปเราจะมาทำขอบ อันนี้เป็นส่วนด้านล่างเนาะต่อไปเราจะมาทำขอบเราจะยกขอบขึ้นนะครับอันนี้ถ้าเรายกขึ้นเลยมันจะขึ้นทั้งหมดนะครับเราจะยกเฉพาะขอบแค่นั้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำพื้นที่ตรงกลาง นะครับทำพื้นที่ตรงกลางแล้วก็จะยกเฉพาะขอบขึ้นเราก็จะกลับไปที่ View Top View นะครับ Standard View แล้วก็เลือก Top เหมือนเดิมอ้าว เดี๋ยวเราจะทำขอบเราก็จะวัดจากขอบด้านนอกเข้ามา เดี๋ยวเราจะวัดจากขอบเข้ามานะครับด้านละสองเซนติเมตรเราจะให้ขอบหนาสองเซนอ่ะวัดเข้ามาแล้วก็พิมพ์เลขสองแล้วก็กด Enter นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกัน ทั้งสี่ด้านเลย สอง ด้านล่างก็สอง เรียบร้อยแล้วนะครับเราได้แนวแนวข้างในแล้วนะครับ แล้วเราก็ใช้สี่เหลี่ยมนี่แหละ วาดข้างใน ได้แล้วนะครับเราได้ส่วนที่เป็นข้างในและส่วนที่เป็นเส้นขอบ เนาะตอนนี้เราวัดระยะเสร็จแล้วเส้นประเราก็จะลบทิ้งใช้ยางลบลบเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะงง ต่อไปเราจะดึงขึ้นนะครับดึงขอบขึ้นเราก็จะไปที่ Camera เหมือนเดิม Standard View แล้วก็เลือกเป็นแบบ ไอ เอส โอ แบบนี้นะครับเราถึงจะได้มองเห็นชัดๆเดี๋ยวเราจะดึงขึ้น ตรงนี้มุมมองที่เราคุ้นเคย เราก็ไปเลือกที่เครื่องมือในการดึง นะครับตอนนี้มีพื้นที่ในการดึงหลายพื้นที่มากเลยอันนี้คือตรงกลางตรงกลางเราจะดึงไหม กลางเราไม่ดึงนะครับเราดึงขอบนี้นะครับ คลิกเมาส์ค้างไว้แล้วก็ดึงขึ้นเห็นไหมขึ้นมาแล้ว เอานะเอาสูงเท่าไหร่ดีครับเอายี่สิบเซนติเมตรเนาะ กล่องของเรามีความสูงยี่สิบเซนติเมตร กว้าง ห้าสิบเซน ยาวห้าสิบเซนสูงยี่สิบเซนติเมตรขอบหนาด้านละสองเซนติเมตรนะครับ อ้าวขั้นตอนสุดท้ายเพื่อความสวยงามเราต้องลงสี เดี๋ยวครูเลือกเป็นแบบ marker แล้วก็เลือกสี Control แล้วก็ตีเอาเรียบร้อยละ นะครับแล้วก็เพิ่มความสวยงามเช่นเดิมใส่เงาเนี่ยเห็นไหม เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งงานครูด้วยนะ